ไอพี่แจ็ค พี่เอาเทปออกจากบอสผมเดี๋ยวนี้เลย เขาหายใจไม่ออกนะ
ก็ได้ แต่ถ้ายังโวยวายอีก ฉันจะเอาอย่างอื่นปิดปาก
ไอ้ทุเรศ
พี่แจ็คพี่ ถามจริงๆเหอะ แม่งจ่ายเงินพี่เท่าไหร่วะ เงินเท่าไหร่วะ ที่ทำให้พี่ผมฆ่าคนบริสุทธิ์ได้ โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
เขาไม่ได้ทำเพราะเงินฮะเก่า แต่เขาต้องการจะเยาะเย้ยตำรวจ ใช่ไหม
รู้ดีนักนะ รู้จริงหรือเปล่า
ที่แท้ก็เป็นปมด้อยนี่เอง คุณเคยสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจ แต่คุณไม่มีเงิน และคุณก็ไม่มีคนรู้จักที่มีตำแหน่งที่จะค้ำประกันให้กับคุณ
ฉันสอบข้อเขียนก็ผ่าน ทดสอบร่างกายก็ผ่าน แต่กะอีกแค่ไม่มีเงินแค่นี้ ทำไมฉันถึงไม่ได้เรียน และแบบนี้จะจัดสอบกันไปทำไม สู้เอาเงินมากองรวมกัน แล้ววัดไปเลยดีกว่าว่าใครมีเงินพอเรียน
ก็เลยมาฆ่าคนบริสุทธิ์ เพื่อเยาะเย้ยตำรวจ พี่ต้องฆ่าอีกกี่คนวะถึงจะพอใจอ่ะ จะบอกแล้วให้นะพี่ พี่ฆ่าอีกเป็นร้อยๆคนน่ะ ตำรวจมันก็ทนได้ ไม่มีใครออกมายอมรับหรอกมันเสียฟอร์ม
แต่มันสะใจกูไง มีนายตำรวจกี่คนแล้วที่ตามจับกูที่โดนเด้ง ไหนจะไอหน่วย SPD ที่ว่าแน่ มันยังตามจับกูไม่ได้เลย ป่านนี้แม่งออกทะเลไปกันหมดแล้ว ไอ้พวกที่จบนายร้อยอ่ะ มันโง่กว่ากูทุกคน
คราวที่แล้วอะ ตำรวจตามรอยคุณถูก คราวนี้ คุณก็เลยใช้ลูกน้องฉันไปวางระเบิดแทนใช่ไหม?